สนับสนุนโดยร้าน MARU SHOP บริการจำหน่าย Robux ระบบ ไอ ดี Pass บริการกดผลปีศาจ Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด game pass map อนิเมะ Fighter Simulator และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยครับ อ่าครับ ก็วันนี้จะมาสอนหาคลาส Kunai นะว่าหาได้จากไหนนะ ขั้นแรกให้เราวิ่งมานี้เลยนะ ตรงไป นี่นะวิ่งตามทางไปนะนี่นี่นะให้เรามาตรงท้ายเรือนะ แล้วก็ถอดของให้หมดเลยนะมันไม่ถอดไอ้พวก active ที่มันทำให้เราวิ่งเร็วเดี๋ยวมันเราจะเดินเลยนะจึ๊บเนี่ยให้เรากระโดดแบบจึ๊บจึ๊บนะเนี่ยตรงท้ายเรือนะเนี่ย แล้วก็จะยืนตรงนี้นะเนี่ย แล้วก็กดไปเนี่ย ก็มาคุยกับคนนี้นะอ้าวทำไมเราไม่ได้อะอ้าวอ๋อมันน่าจะไปในกล่องนะแป๊บนึง แล้วก็กลับนะ restart respawn ดิ restart เลยอ่าหลังจากเรา restart มานะเราก็มาตรงนี้นะเนี่ย นี่นะนี่เราก็จะได้คาร์ด Kunai มานะ delete ไปอันหนึ่งแล้วกันเนี่ยชึบนี่นะ ความสามารถของคลาส Kunai ก็คือเวลาเราเก็บ orb โจมตีหนึ่ง orb นะ เราจะได้โจมตีสองครั้งนะเนี่ยจะทำความเสียหายโจมตีสองครั้งนะนี่ก็ใส่ของครับนี่นะเนี่ยแล้วก็เวลาเราเก็บ orb โจมตีใช่ไหมมันจะมีโอกาสที่จะเกิด orb โจมตีทันทีเลยนะเนี่ยนี่นะนี่ดูเลือดมันหนึ่งร้อยใช่ไหมแล้วผมตีแรงสุดแปดสิบห้านะกดอันเดียวตายไปเลยโอ้ชึบเนี่ยมานี่นะเนี่ยประมาณนี้เลย นี่นะ นี่ก็คลาส Kunai ก็มีประมาณนี้นะอ่ะก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ